ครับ ในเรื่องของอาทิศทางของมหาวิทยาลัยนะครับ ในการที่เราจะตั้งเป้าในการลดพูดง่ายๆว่าในเรื่องของ Greenhouse Gas จริงๆอ่ะเรามีเป้าใหญ่กว่านั้นก็คือเราดูภาพรวมของ เอส ดี จี ก่อน แล้วจาก เอส ดี จี เนี่ยเราก็มีการที่จะลดทอนลงมาว่าในเป้าของทางด้าน Carbon Neutrality เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้ปัจจุบันเรามีแผนที่จะดูเกี่ยวกับทุกภาคส่วนในเรื่องของพลังงาน ในเรื่องของการใช้ทรัพยากร ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วเราตั้งเป้าว่าในอนาคตเนี่ยในปีอาจจะ สองพันห้าสิบ ซึ่งจริงๆมันจะสอดคล้องกับทิศทางโลกด้วย สองพันหกสิบแปด เราก็ตั้งเป้าของมหาวิทยาลัยในการที่จะทำยังไงให้มหาวิทยาลัยเนี่ยพูดง่ายๆว่ามีความเป็นกลางทางคาร์บอน
Hello, I'm Hitomi Rankine. I'm the Chief of Environment and Development Policy at United Nations ESCAP. Um, this is the Economic and Social Commission for Asia and the Pacific, based in Bangkok. I think it's an excellent, really, really, really excellent uh, initiative. Um, uh, speaking with Doctor Kittipon, I see his drive for developing the network among schools and making sure that there is a really good uh, awareness really at the, the local, local level. And it's really excellent because this is what's needed for a whole of a society approach mm. to developing the um, mobility and the motivation and the momentum towards carbon neutrality. It's really critical. Okay, so one of the important um, objectives of a really, really strong education system is to develop global citizens, right? These citizens must be able to act locally, but think globally, think about the global agendas, and really be able to create change on the ground to change their own situations. So climate change is one of the biggest social challenges facing the world, and this is going to help all uh, Thai citizens deal with this challenge of um, climate change with a strong awareness and a strong understanding of what these institutions are that can help move forward on this, this objective.
สิริกร มณีรินทร์นะคะในฐานะนายกสภาสถาบันวิทยาลัยชุมชน ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับภาวะอากาศแปรปรวน โลกร้อนเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่สถาบันการศึกษาจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการลดภาวะโลกร้อนก็ได้ไปจุดประกายให้ความรู้ในในในด้านหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็น Carbon Neutrality นะคะ การลดภาวะโลกร้อน การจัดทำแผนดำเนินการเพื่อที่จะ เอ่อร่วมในกระบวนการลดโลกร้อนเนี่ยในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารจัดการ ด้านวิชาการต่างๆนี่นะคะ ซึ่งจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยดิฉันเห็นความคืบหน้าของทางวิทยาลัยชุมชนมาโดยตลอดว่าเราก็ตั้งตั้งตั้งเป้าตั้งวิสัยทัศน์เอาไว้ว่าเราจะเป็นสถาบันการศึกษานะคะที่เป็นแกนนำพาชุมชนพัฒนาสู่ความยั่งยืน